คำถามยอดฮิตนะครับ เหยียบสกรู เหยียบตะปูนะครับ ปักยางมาแบบนี้ สามารถใช้งานต่อไปได้หรือไม่ หรือต้องรีบเอาไปปะนะครับ อันนี้ผมเหยียบมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็วิ่งขับรถมาทำงานทุกวันนะครับผม ล้อยางก็ยังปกตินะครับ ยังมีลมอยู่ มันก็ใช้งานได้นะครับผม ถ้ามันไม่รั่ว อันนี้ผมก็รอมันรั่วอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่รั่วสักทีนะครับ พอดีว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เราก็เลยมาเช็คดูเพื่อความแน่ใจนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ เอาหาน้ำสบู่หรือน้ำอะไรก็ได้ครับ มาหยอด แต่ของผมใช้แอลกอฮอล์นะครับ หาง่ายๆ เพราะมีติดรถครับ แอลกอฮอล์พ่นลงไปนะครับ นี่นะครับ จะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้รั่วนะครับ ต้องเอาไปปะนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ปะจะใช้งานต่อก็คอยเช็คทุกวันนะครับ อันนี้ผมก็เช็คทุกวันนะครับ ปกติมันจะไม่รั่ว แต่วันนี้มันรั่วนะครับ ก็คงต้องไปปะนะครับ เดี๋ยวยางจะแบนซะก่อน วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ใช้มาเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับผม